หลังมีรายงานความคืบหน้าจากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีปรากฏเป็นข่าวต่อสาธารณะเกี่ยวกับความขัดแย้งเรื่องคดีของบุคลากรภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นว่าการตรวจสอบในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเสร็จสิ้นแล้วและเตรียมสรุปเสนอนายกรัฐมนตรีรับทราบเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป ขณะที่นายกเองก็ออกมาระบุว่าจะให้นายฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะกรรมการเป็นผู้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ทำให้สังคมจับตาอีกครั้งว่าผลสรุปของคณะกรรมการชุดนี้จะออกมาในลักษณะใดแม้ว่าก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกวินัยทองสองหนึ่งในคณะกรรมการได้ออกมาเผยผลสอบในส่วนของบิ๊กโจ๊ก
ในเย็นวันอังคารทางศาลก็ได้ออกหมายจับ ซึ่งจริงๆแล้วกำหนด
โดยยืนยันว่าบิ๊กโจ๊กมีความผิดจริง
วัน วันพุธเนี่ยที่เราจะแถลงก็คือเราจะแถลงในส่วน
พบเส้นเงินโยงเว็บพนัน เชื่อได้ว่ารับผลประโยชน์บางส่วนซึ่งขณะนี้คดีอาญาอยู่ในความรับผิดชอบของปปช
ในซีกของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ซึ่งใน ในคราวแถลงข่าวคราวที่แล้วเนี่ยผมได้บอกแล้ว
ขณะที่ในส่วนของบิ๊กต่อพลตำรวจเอกวินัยได้นัดให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมแต่ได้มีการเลื่อนออกไปก่อนที่จะมีการเสนอนายกขอขยายเวลาการสอบสวนออกไป
แล้วครับว่า ชุดข้อมูลของทาง ที่ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยมันเดินมาเกือบสุดทาง แล้วก็มาสุดทางจริงๆคือศาลออกหมายจับ
อ้างว่าต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ซับซ้อนพัวพันหลายฝ่ายและจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครได้ข้อมูลอะไรจากพลตำรวจเอกวินัยอีกเลยทำให้คนในแวดวงสีกากีต่างฉงนไปตามๆกันว่ามีอะไรในกอไผ่หรือไม่
ในเย็นวันอังคารทางศาลก็ได้ออกหมายจับ
นอกจากนี้มีรายงานว่าในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนายกรัฐมนตรีได้เรียกบิ๊กต่อเข้าพบที่ทำเนียบรัฐบาลต่อมาช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เรียกบิ๊กโจ๊กเข้าพบอีกรายก่อนที่ช่วงเช้าวันศุกร์พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เข้าพบนายกที่ทำเนียบเชื่อว่าจะมีการหารือครั้งสุดท้ายท่ามกลางกระแสข่าวว่าจะมีการส่งบิ๊กต่อกลับมายังสตช.และอาจมีดีลหรือเงื่อนไขพิเศษบางอย่าง
ซึ่งจริงๆแล้วกำหนด
ในประเด็นนี้แม้จะยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้แน่ชัดแต่หากวิเคราะห์กันด้วยเหตุด้วยผลไม่ว่าผลสอบออกมาในทิศทางใดสุดท้ายก็ต้องส่งตัวบิ๊กต่อกลับมาอยู่ดีส่วนจะกลับมาแบบไหนหรือจะมีคำสั่งอะไรตามหลังมาหรือไม่และเงื่อนไขพิเศษที่ว่าคืออะไรทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องขึ้นอยู่กับผลการสอบสวนและการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของนายกนั่นเอง